นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ยิ่งรักยิ่งแค้น แต่งโดย Anutta ตอนที่สิบห้า แผนของแขไขค่อนข้างจะเข้าท่าดี ภาพที่ถ่ายทอดสดมาให้คนไกลได้เห็น พอจะคลายความห่วงใยและความคิดถึงไปได้พอสมควร อยู่ที่นี่เขายังเฝ้ามองดูภาพของภัสสรไม่ยอมให้พ้นสายตา ยกเว้นเมื่อยามที่เธอไปทำงานเพียงเท่านั้น เขาสังเกตเห็นว่าหญิงสาวดูจะเหนื่อยมาก กลับมาจากที่ทำงานทีไรเธอก็จะหาอะไรกินก่อนจะเอนตัวงีบสักชั่วโมงสองชั่วโมง ถึงจะตื่นขึ้นมา อาบน้ำและหาอะไรกินอีกครั้ง เดินออกกำลังกายอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียว ฟังเพลงในโทรศัพท์มือถือไปด้วย เขามองภาพนั้นอย่างเลื่อนลอยนึกดีใจที่เธอไม่รังเกียจลูกที่เกิดจากเขา บางครั้งเขายังเห็นเธอยกมือลูบท้องและร้องเพลงคลอเบาๆ แต่สิ่งที่เขาสะเทือนใจ เพราะกลางดึกเขาจะเห็นเธอสะดุ้งตื่นก่อนจะร้องไห้ เมื่อเห็นภาพนั้นทีไรเขาก็ยิ่งโกรธตัวเองที่ทำเรื่องไม่ดีไว้กับเธอจนเกินให้อภัย แม่พูดถูกแล้วว่าถ้าเขาทะเล่อทะล่าไปพบเธอ โดยที่เธอไม่พร้อมเธอคงได้หนีเตลิดไปแน่ๆ ทางด้านของณัฐวริศ เมื่อออกจากโรงพยาบาลแล้ว ปราณีก็ถามลูกชายคนเล็กว่าสำนึกในการกระทำหรือไม่ น้องชายของเขาก้มลงกราบเท้ามารดา บอกกับท่านว่าสำนึกผิดแล้ว และจะไม่ทำเรื่องให้ท่านเสียใจอีกต่อไปแต่แค่คำพูดคงไม่มากพอ ท่านเดินนำไปที่ห้องพระ สั่งให้ลูกชายจุดธูปเพื่อสาบานต่อหน้าพระ ณัฐวริศทำตามมารดาบอก เขาจุดธูปสาบานว่าถ้าหากเขาผิดคำพูดขอให้ชีวิตของเขาวิบัติ ชิบหาย ทำกินไม่ขึ้นไม่ตายดี มารดาไม่ขัดคำสาบานของเขาสักคำ ถือว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคำพูดคำสาบานของลูกชาย หลังจากนั้นณัฐวริศก็เริ่มกลับมาทำงานในสวนอีกครั้ง มีแต่งานบัญชีที่เจ้าตัวต้องหาคนมาทำ และต้องรอให้ลูกชายคนดึง คนหนึ่งคนใดว่าง ถึงได้ทำให้ แต่ก็หาเวลาว่างยากเย็นเหลือเกิน เมื่อขาดมือดีที่เคยทำงานได้ละเอียดละออ อย่างภัสสร ป่านนี้คงคิดถึงงานที่นี่อยู่ไม่คลาย เป็นจริงดังนั้น ภัสสรหยุดยืนมองร้านทุเรียนที่ขายอยู่ข้างทาง ยิ่งเมื่อเห็นป้ายหน้าร้านที่เขียนว่าทุเรียนหมอนทองจังหวัดจันทบุรี เธอถึงกลับน้ำตาคลอ ใครจะทำบัญชีให้คุณป้า เวลานี้ทุกๆปี แทบไม่มีใครว่าง เพราะผลไม้เกือบทุกชนิดในสวนจะขายดีมาก จนนับเงินแทบไม่ทัน คนงานจะได้โอที ได้เงินเบี้ยเลี้ยงพิเศษกันจนไม่มีใครกล้าหยุดงาน นอกจากจะป่วยจริงๆ แม้ฝนทางนั้นจะตกมาก ทว่าผลผลิตก็มากทุกปี ณัฐวริศ เมื่อยามดีนั้นเขาจะเก่งมากในเรื่องสวน พอๆกับพ่อของเขาที่เสียชีวิต เสียชีวิตไป ต่างจาก เชษฐวิรุธ เขาจะเก่งทางธุรกิจมากกว่า ส่วนเธอจะทำงาน ฝ่ายบัญชี ทำหน้าที่ในออฟฟิศแทบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเอกสารและการเงิน คิดแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ สวัสดีค่ะ ภัสสรหันมาทางคนที่เอ่ยทัก ก่อนจะจำได้ว่าสาวอวบคนนี้คือคนที่อยู่ข้างๆห้องของเธอนี่เอง สวัสดีค่ะ เธอตอบกลับแบบยิ้มๆ อยากกินทุเรียนหรอคะ เธอรีบปฏิเสธ ความจริงปราณีส่งมาให้เธอกินจนเอียนแล้ว เปล่าหรอกค่ะ แค่แวะดูราคาเท่านั้น เธอตอบเสียงเรียบ ฉันชื่อแก้มนะคะ คุณคงจำได้ว่าฉันอยู่ข้างห้องของคุณ สาวแก้มยิ้มจนแก้มยุ้ย ฉันชื่อน้ำฝนค่ะ ภัสสรตอบอย่างเป็นกันเอง การกระทำที่ดูไม่ถือตัวทำให้สาวแก้มยิ้มจนเห็นลักยิ้ม ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณกินข้าวมาหรือยัง ฉันหาเพื่อนกินข้าวนะคะ เพิ่งย้ายมา ไม่รู้ว่าแถวนี้มีอะไรอะไรอร่อยอร่อยบ้าง ภัสสรจึงตอบรับ ความจริงเธอไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็พอจะคุ้นปากคุ้นลิ้น กับบางร้าน โดยเฉพาะที่นี่ค่อนข้างใกล้ตลาด ร้านอาหารขึ้นชื่อก็มีอยู่หลายร้าน ไม่นานทั้งสองก็เป็นเพื่อน พอพูดคุยกันให้พอคลายเหงาไปได้บ้าง เมื่อสาวอวบกลับห้องพร้อมกับหญิงสาวหน้าหวานผิวขาว ก็ต่างพากันเข้าห้อง แก้มโทรรายงานเจ้านายหนุ่มทันที ท่าทางเชษฐ์วิรุธจะพอใจมาก เขาทิปให้ลูกจ้างสาวเป็นอย่างดี อย่างน้อยแก้มก็จะช่วยดูแลภัสสรแทนเขาได้ ส่วนเขาก็จะคอยเฝ้ามองดูเธอต่อไป ท้องเข้าเดือนที่สี่ ผลผลิตในสวนเริ่มน้อยลง ชายหนุ่มเริ่มกลับออกมาทำงานของตนเองได้มากขึ้น บางครั้งเขาก็รับงานนอกเขต จังหวะที่มีโอกาสจึงแวะมาดูสถานที่จริง ซึ่งตอนนี้ภัสสรยังอยู่ในที่ทำงาน แก้มที่มีหน้าที่เฝ้ายังอยู่ที่ห้องติดกันกับเธอ จึงออกมาต้อนรับเจ้านายหนุ่ม เขาถอนใจด้วยความหงุดหงิดไม่ชอบใจสถานที่ที่เขาเห็นอยู่นี่เลย ห้องพักนี้มันทั้งแคบและดูน่าอึดอัด แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่น คุณน้ำฝนใกล้จะกลับมาจากที่ทำงานแล้วนะคะ แก้มรีบเตือนเจ้านาย เขาพยักหน้ารับรู้ น้ำฝนบอกหรือเปล่าว่ากำลังท้อง แก้มส่ายหน้า ไม่เคยพูดเลยค่ะ เขาพยักหน้ารับ เธอคงไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวกับใคร คงไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะสิ ปกติแล้วเธอไม่ใช่คนที่จะมีอาการหวาดระแวงคน จะโทษเธอก็ไม่ถูก มันเป็นเพราะเขาเอง ที่ลงมือทำร้ายจนเธอไม่อยากไว้ใจใครอีก อุ่นแกงเทโพทีซิ แล้วใส่ชาม ตอนเธอมาก็เอาไปให้เธอด้วย เขาพูดสั่งอย่างเลื่อนลอย อีกฝ่ายก็รีบทำตาม ไม่นานเมื่อเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวเขาจึงเห็นแก้มเอาแกงเทโพร้อนๆ ไป ไปให้ห้องข้างๆ เขาแอบอยู่หลังประตูได้ยินเสียงใสๆปนเหนื่อย แล้วรู้สึกดีใจปนกับความรู้สึกใจหาย เขามองผ่านจอขนาดใหญ่ เมื่อเห็นภัสสรเอาข้าวสวยมาเวฟ ระหว่างที่รอก็ก้มลงตักน้ำแกงซดแบบไม่กลัวร้อน ระหว่างที่รอข้าว ท่าทางเธอยิ้มคงจะชอบใจ ภาพนี้เขามองอย่างมีความสุขจนน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เสียงไมโครเวฟเตือน เมื่อข้าวอุ่นร้อนได้ที่เขาก็เห็นเธอยกทั้งข้าวทั้งแกงมานั่งกินที่โซฟาหน้าทีวี แกงเทโพหมูสามชั้นจากร้านอาหารชื่อดังในตัวจังหวัดทำให้เธอกินได้อย่างมีความสุข อิ่มแล้วก็พิงพนักโซฟา เสียเวลาเก็บจานชามเข้าห้องน้ำก่อนจะมานั่งพิงพนักโซฟาให้ทีวีดูตัวเองหลับ คนท้องเผลอหลับอย่างมีความสุข ช่างเป็นภาพที่ทำให้ชายหนุ่มอยากร้องไห้ หากเขามีโอกาสดูแลเธอจะคอยประคบประหงมเป็นอย่างดี แต่มาเสียใจตอนนี้ก็ไม่ทันเสียแล้ว ทำไมหนอ ทำไมเขาถึงใจร้าย หูตามืดบอดขนาดนี้ได้อย่างไรกัน ไม่ควรเลย ไม่ควรให้อะไรมาบังตาทำให้ ทำเลวทำชั่วกับผู้หญิงที่เขารัก ผู้หญิงคนนี้ที่แสนบริสุทธิ์ เขารักเธอมาก ก็แค้นเธอมาก จนลืมดูเหตุผล สุดท้ายคนที่ชั่วและคนที่เลวที่สุดนั้น กลับเป็นเขาเอง จะโทษใครได้ จบแล้วนะคะ ยิ่งรักยิ่งแค้นตอนที่สิบห้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ พักนี้ตามไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ค่อนข้างจะยุ่ง ถ้าวันไหนมีสองคลิปก็อย่าโกรธกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดตาไม่ได้ลงคลิปตอนหกโมงเย็นเนาะ ตาจะแจ้งเอาไว้ในชุมชนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตางานยุ่ง งานยุ่งจริงนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ หาเวลาว่างยาก ก็อย่างที่บอกนะคะ การเขียนนิยายแต่ละตอนนะ มันต้องใช้ความรอบคอบเนาะ แล้วก็ใช้เวลานะคะ มันไม่ใช่ว่าหยิบปากกาแล้วจะเขียนได้เลยเนาะ โดยเฉพาะคนที่ อ่า สมาธิสั้นเนาะ ตาค่อนข้างจะ อ่า มีเรื่องให้คิดเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีสมาธิในการเขียนนิยายเท่าไหร่ บวกกับงานที่ทำอยู่นะคะ มันบางครั้งมันก็เหนื่อยจนไม่อยากจะหยิบปากกานะคะ แต่ว่าก็ด้วยใจรักยังไงมันก็อยากทำนะคะ ก็เลยทำไปเรื่อยๆดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ ก็ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะ บุญรักษาช่วยกันดูผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ